วันนี้นะก็จะมาแชร์เรื่องความลับ <laughs> จะมาแชร์เรื่องความลับนะของวงการยา ของวงการครีมและวงการอาหารเสริม
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะ
โดยที่วันนี้เจ๊ก็จะยกตัวอย่างนะ ความลับที่เขาใช้ในการโฆษณาให้ผู้บริโภคอ่ะเข้าใจไปในแบบที่เขาอยากจะให้เราอ่ะเข้าใจ ตัวของที่เป็นยาเจ๊จะยกตัวอย่างยาสามัญประจำบ้านที่หลายคนนะ เจ๊ว่าน่าจะเป็นทุกคนแหละ เอาเป็นว่า 99% ในประเทศไทยรู้จักยานี้ละกัน ก็คือยาพาราเซตามอลนะ ก็จะมาแชร์ว่าคนที่เขาโฆษณายาพาราเซตามอลน่ะเขาใช้เทคนิคอะไรเนอะ ส่วนครีมก็ไม่ยกตัวอย่างละกัน เดี๋ยวจะยกตัวอย่างแบบคร่าวๆให้เราได้เห็นภาพกัน แล้วก็อาหารเสริมก็จะเป็นตัวที่หลายคนรู้จักกันเหมือนกัน นั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองเนอะ ก็จะมาแชร์กันว่า เวลาที่เขาโฆษณาให้กับผู้บริโภคอ่ะเขาอ่ะจะโฆษณายังไงบ้างอะมาวิน 500 มิลลิกรัมนี่คือยาพาราเซตามอลใช่ไหม เดี๋ยวจะแชร์เรื่องของยาก่อนละกันอะทุกคนเจ๊ว่าหลายคนอ่ะจะเคยได้ยินแล้วก็เข้าใจผิดว่ายาพาราเซตามอลน่ะกินแล้วมันจะระคายเคืองกระเพาะอาหาร เพราะว่าเคยมียาพาราเซตามอลยี่ห้อหนึ่งเขาโฆษณาว่ากินยาพาราเซตามอลของเขาแล้วก็จะไม่มีการระคายเคืองกระเพาะอาหาร ทำให้ผู้บริโภคอ่ะเข้าใจว่าเฮ้ยฉันต้องกินยี่ห้อนี้นะ เพราะว่าถ้าฉันไม่กินยี่ห้อนี้ ฉันกินยาพารายี่ห้ออื่น ฉันอาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ จริงๆแล้วยาพาราเซตามอลมันไม่ได้ระคายเคืองกระเพาะอาหารเลย ไม่ว่าจะกินยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนนะคะ ก็ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร แต่วิธีการโฆษณาของบางแบรนด์อะทำให้เรารู้สึกไปแบบนั้นนะทุกคน อันนี้ก็คือประเด็นแรกเลยในส่วนของยาเนอะ ส่วนเรื่องของครีมไปไวมาไวใช่ไหม ครีมเนี่ยหลายคนเลยเวลาที่แบบเฮ้ยไปซื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยดูข้างหลังใช่ไหม ก็จะชอบซื้ออันที่เขาอะเขียนส่วนที่เป็นสารประกอบเยอะๆใช่ไหมมาวินบอกว่าเจ๊กำลังทำให้ยี่ห้อนั้นเจ๊ง ไม่ เจ๊ไม่ได้กล่าวถึงยี่ห้อไหน เจ๊ไม่เกี่ยว เจ๊เป็นเภสัชกรที่มีจรรยาบรรณนะคะ เจ๊ไม่ได้กล่าวถึงยี่ห้อเขานั่นแหละในส่วนของครีมใช่ไหมเวลาที่หลายคนซื้ออ่ะเจ๊อ่ะไปสำรวจมาแล้วก็จะชอบดูว่าเฮ้ยมันต้องมีส่วนประกอบเยอะๆแบบยิ่งส่วนประกอบที่เขาเคลมว่าแบบเป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะก็ชอบซื้อกันคิดว่าเขาอ่ะดีกว่า ครีมตัวที่มีสารประกอบอ่ะน้อยๆ ความเป็นจริงเจ๊ขอบอกเลยนะว่าเจ๊เป็นเภสัชกรที่เรียนจบเภสัชมาด้วยการทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะเจ๊เคยทำการวิเคราะห์ ใช้คำว่าวิเคราะห์นะเจ๊จะไม่ใช้คำว่าวิจัยเพราะว่าในระดับปริญญาตรีของเภสัชอ่ะมันจะไม่เรียกว่าการวิจัยคือเจ๊มีสูตรของเครื่องสำอางอ่ะหลายๆสูตรใช่ไหมบางสูตรอ่ะก็คือใส่สารสำคัญแบบแน่นเอียดเลยใส่ไปเยอะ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 เลยอ่ะผลปรากฏว่าสูตรที่ให้ผลดีที่สุดนะทุกคนไม่ใช่สูตรที่เราใส่สารสำคัญไปเยอะๆ มันก็เหมือนกับให้น้องคิดถึงชามก๋วยเตี๋ยวแล้วกันเนอะชามก๋วยเตี๋ยวที่เรากินอร่อยอ่ะมันจะไม่ใช่ชามก๋วยเตี๋ยวที่เราอ่ะใส่น้ำปลาไปเต็มที่ใส่น้ำตาลเต็มที่ใส่พริกเต็มที่แต่มันคือชามก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ส่วนประกอบอ่ะที่เหมาะสม เครื่องสำอางก็เหมือนกันจากผลการทดลองที่เจ้ทดลองมาเองเนอะ แล้วก็จริงๆก็คือเรียนในเรื่องของทฤษฎีมาแล้วแหละจริงๆแล้วครีมที่ให้ผลดีคือครีมที่ใส่เครื่องสำอางในปริมาณที่เหมาะสมไม่ใช่ครีมที่ประดังประเดใส่ครีมเยอะใส่สารสำคัญเยอะๆนะคะจริงๆแล้วอ่ะคนที่เขาทำครีมอ่ะเขาอ่ะรู้แหละว่าเขาใส่แค่ไหนถึงจะดีแต่ว่าเขาอ่ะก็รู้ในเรื่องของการตลาดด้วยไงเขารู้ว่าผู้บริโภคอ่ะเขาอะชอบแบบไหนเขาก็พยายามใส่เยอะๆให้ผู้บริโภคอะรู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่าครีมของเขาดีนะคะ อันเนี้ยก็คือในส่วนของครีมนะคะ อ่ะต่อไปอันที่3และในเรื่องของอาหารเสริมจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ๊เคยแชร์ไปแล้วนะอาหารเสริมตัวนี้คือวิตามินซีใช่ไหมทุกคนเจ๊ถามหน่อยว่าระหว่างที่ เจ๊โฆษณาละกันว่า อาหารเสริมวิตามินซีตัวนี้นะคะ500มิลลิกรัมค่ะกับอันนี้วิตามินซีอันนี้มีวิตามินซีอยู่ 200% ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยอันไหนอ่ะมันน่าจะแบบให้ผลดีกว่าหรือว่าอันไหนมีปริมาณของวิตามินซีดีกว่า คำตอบนะคะก็คือวิตามินซี 500 มิลลิกรัมมีปริมาณของวิตามินซีที่มากกว่าวิตามินซี 200% นะเพราะทุกคนรู้อะไรไหมว่าจริงๆแล้ววิตามินซี 100% มันจะคือวิตามินซี 60 มิลลิกรัมค่ะฟังไม่ผิดนะ วิตามินซี 60 มิลลิกรัมคือวิตามินซี 100% ฉะนั้นอาหารเสริมหรือว่าเครื่องดื่มใดๆที่เขาโฆษณาว่ามีวิตามินซี 200% นั้น มีวิตามินซีแค่ 120 มิลลิกรัมเท่านั้นเอง
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะ